เอาละไอ้ยิ่งเอ้ยข้าได้สอนศัพท์วิชาให้เอ็งหมดแล้วต่อไปนี้เอ็งจะต้องช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอย่าเห็นแก่อามิสสินจางอย่าผิดลูกผิดเมียใครและที่สำคัญเอ็งมีวิชาเสือสมิงอย่าทำผิดครูเด็ดขาดอย่าหลอดล้าวตากผ้าผู้หญิงโดยเฉพาะที่มีผ้าถุงตากอยู่อย่ากินฟักเขียวเพราะมันจะทำให้อาคมเอ็งเสื่อม และที่สำคัญเมื่อยามที่เอ็งเป็นเสือก็ห้ามเผลอกินเนื้อมนุษย์อย่างเด็ดขาด เพราะวันใดเอ็งกินเนื้อมนุษย์เข้าไปแล้วเอ็งจะไม่มีทางได้กลับมาเป็นมนุษย์อีก จงจำคำของข้าไว้ ข้าจะจดจำคำของอาจารย์ที่สั่งสอนข้าจะไม่ทำในสิ่งที่อาจารย์ห้ามเด็ดขาด ที่สำคัญถ้าเอ็งเป็นเสือสมิงแล้วเอ็งไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นคนได้จะต้องมีคนเอาน้ำมนต์ที่ปะพรมไปที่ร่างเสือเอ็งถึงจะกลับมาเป็นคนได้ เพราะฉะนั้นเอ็งต้องใช้มันอย่างระมัดระวัง ข้าจะจำไว้ไม่ลืมเลยอาจารย์แต่ข้าได้ยินคำเล่าลือกันว่าอาจารย์มีวิชาสมิงเขี้ยวแก้วทำไมอาจารย์ถึงไม่สอนข้าล่ะ เฮ้ยเอ็งไปได้ยินมาจากไหนไอ้สมิงเขี้ยวแก้วนะมันเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นละ ข้าก็ได้ยินเขาเล่ามาอีกทีหนึ่ง เอาละพรุ่งนี้เอ็งออกเดินทางได้วันนี้มันก็เย็นย่ำแล้วเอ็งไปพักเถอะ ค่ำคืนนั้นมันคิดหาวิธีที่จะจัดการกับอาจารย์ของมันแต่แล้วโชคก็เข้าข้างเมื่ออาจารย์ยืนเกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน โอ้ยไอ้ยิงไอ้ยิงเอ้ยมาหาอาจารย์ทีเถอะ อาจารย์อาจารย์เป็นอะไรทำไมถึงหน้าซีดอย่างนี้ ข้าปวดท้องปวดท้องเหลือเกินทั้งถ่ายทั้งอ้วกจนข้าไม่ไหวแล้วเอ็งช่วยไปหาสมุนไพรมาต้มให้ข้าที ได้อาจารย์สมุนไพรแก้ปวดบิดและอาเจียนข้ารู้จัก อาจารย์รอข้าเดี๋ยวนะข้าจะรีบไปหาแล้วเอามาต้มให้อาจารย์เดี๋ยวนี้ เออรีบๆไป เมื่อได้โอกาสมันก็ยิ้มย่องด้วยความดีใจ รีบวิ่งหายเข้าไปในป่า ไม่นานก็กลับมาด้วยสมุนไพรในมือ มันจัดการล้างน้ำและก่อไฟแล้วก็นำสมุนไพรใส่หม้อต้มก่อนที่จะวิ่งเข้าไปดูอาจารย์ยืนอีกครั้ง อาจารย์อาจารย์ท่านเป็นยังไงบ้าง อาจารย์บุญยืนนอนหลับตาหายใจผ่าแผ่วเพราะเข้าสู่ภาวะขาดน้ำ เมื่อเห็นดังนั้นมันก็ยิ้มเยาะ อาจารย์อาจารย์ท่านอดทนอีกนิดนะข้ากำลังต้มยาอยู่ อาจารย์บุญยืนเริ่มจะคางแข็งและไม่รู้สึกตัวเมื่อเห็นว่าแกอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วมันจึงไม่ได้สนใจหม้อยาอีก ไอ้แกมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ว่ามึงเอาคัมภีร์สมิงเขี้ยวแก้วไปไว้ที่ไหน มันทั้งถามทั้งเขย่าร่างแต่อาจารย์บุญยืนก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะพูดอะไรได้อีกต่อไปแล้วแต่สติของแกยังมั่นคงจึงได้สำรวมจิตถอดดวงวิญญาณออกจากร่างเพื่อจะดูความเลวระยำของมัน อาจารย์สิ้นลมหายใจคามือของไอ้ยิ่งมันจึงปล่อยมือให้ร่างนั้นตกกระแทกพื้นอย่างไม่สนใจใยดี ก่อนที่จะรื้อค้นแถวใต้ฟูกนอนและตามซอกต่างๆที่คิดว่าอาจารย์บุญยืนจะซ่อนคัมภีร์ไว้แต่มันก็พบกับความผิดหวัง ไอ้แกไหนๆมันก็ตายไปแล้วแทนที่จะบอกข้าสักคำว่าของสำคัญมันเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ด้วยความโมโหจึงประเคนหน้าแข้งใส่ร่างที่ไร้วิญญาณเพื่อระบายอารมณ์ ดวงวิญญาณของอาจารย์ยืนมองการกระทำของศิษย์ชั่วแกคิดไม่ผิดเลยจริงๆที่ไม่ได้สอนวิชาสมิงเขี้ยวแก้วให้กับมัน ทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงร้องคำรามลั่นภาพดวงวิญญาณของแกเป็นสมิงเขี้ยวแก้ว ปรากฏอยู่ตรงผนังบ้านทำเอาไอ้ยิ่งถึงกับสะดุ้งเฮือก ไอ้ศิษย์ชั่วคนอย่างมึงไม่มีวันที่จะได้วิชาสมิงเขี้ยวแก้วไปหรอกเพราะกูรู้ดีว่ามึงเป็นคนยังไง ด้วยความโมโหมันจำแลงร่างเป็นเสือโคร่งกระโจนเข้าใส่สมิงเขี้ยวแก้วทันทีแต่ทว่ามันกลับเป็นแค่ผนังบ้านผุๆเท่านั้นสมิงไอ้ยิ่งกระเด็นหล่นลงพื้นไปพร้อมกับฝาไม้กระดานเก่าๆด้วยความบอบช้ำมันคืนร่างเป็นคนรีบเอามือขึ้นมากุมหัวตัวเองปรากฏว่าหน้าผากของมันบวมเป่งและมีเลือดไหลลงมา วิชาสมิงเขี้ยวแก้วมันไม่ใช่ของเอ็งแต่มันจะเป็นของคนที่จะจัดการเอ็งไม่ว่าเอ็งจะทำชั่วช้าสามานที่ไหนเมื่อไร เอ็งก็จะถูกสมิงเขี้ยวแก้วคอยตามเข็นฆ่าเอาโทษทุกทีไปฮือฮือฮือฮ่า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  เสียงพูดและเสียงคำรามดังสะท้อนสถานไปในความมืดแล้วทุกอย่างก็เงียบไป ดวงวิญญาณสมิงเขี้ยวแก้วของพ่อเฒ่าบุญยืนเล่ร่อนลอยแลมอยู่ในป่าเพื่อหาร่างที่เหมาะแก่การใช้งาน คนคนนั้นจะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมไม่คิดชั่วไม่เอารัดเอาเปรียบใคร จนกระทั่งมาถึงกระท่อมชายป่าที่มีหญิงชรานอนป่วยอยู่บุตรชายของนางมีอายุเพียง13 ปีกำลังนั่งต้มสมุนไพรอยู่ที่หน้าเตา มือขวาใช้กาบไผ่สีสุกขนาดใหญ่พัดหวีเพื่อให้ไฟติด เมื่อไฟลุกไหม้ท่อนฟืนแล้วเขาก็วางกาบไผ่ลงแล้วก็วิ่งขึ้นไปดูมารดา แม่แม่เป็นยังไงบ้างข้ากำลังต้มยาอยู่แม่ใจเย็นนะ บุญจันทร์บุญจันทร์เอ้ยแม่คงจะไม่ไหวแล้วละถ้าหากแม่เป็นอะไรไปเองต้องอยู่ให้ได้นะจะต้องดูแลตัวเองให้ดีและที่สำคัญเองจะต้องเป็นคนดีเข้าใจไหมลูก โธ่แม่ข้ากำลังต้มยาอยู่แม่รอข้าก่อนสิแม่ไม่เป็นอะไรหรอกข้าจะดูแลรักษาแม่ให้หายเองเรื่องที่แม่บอกให้ข้าเป็นคนดีนั้นแม่ไม่ต้องบอกหรอก มันเป็นสิ่งที่มีติดตัวข้าอยู่แล้วและมันจะมีตลอดไปจนข้าจะตายข้าจะไปดูหม้อยาก่อนนะ ว่าแล้วบุญจันทร์ก็วิ่งไปดูหม้อยาของเขา พันก็เกิดเงาร่างของชายชราเดินเข้ามาหา เด็กชายวัย13ที่กำลังจะโตเป็นหนุ่มถึงกับอ้าปากค้างตัวชาดิก ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้ บุญจันทร์เอ้ยเจ้าเป็นคนดีเหมาะที่จะเป็นคนสืบทอดวิชาของข้าเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคน ท่านเป็นใครหรือเป็นผีต้องเป็นผีแน่ๆอย่ามาหลอกมาหลอนข้าเลยข้ากลัว เออจะว่าผีก็ได้แต่เจ้าไม่ต้องกลัวและที่สำคัญเจ้าต้องเรียกข้าว่าอาจารย์แล้วละ อาจารย์อย่างนั้นหรือท่านเป็นผีมาหลอกข้าไม่พอจะให้ข้าเรียกอาจารย์อีก ใช่ผีหรือไม่มันไม่สำคัญหรอกสำคัญอยู่ที่ว่าเจ้าจะต้องเป็นศิษย์ของข้าแล้วข้าจะช่วยรักษาแม่เจ้าให้หาย จริงๆหรือท่านพูดจริงๆใช่ไหม ข้าไม่โกหกหรอก ถ้าอย่างนั้นท่านก็บอกมาเถิดว่าข้าต้องทำยังไง ข้ากับเจ้าจะต้องประสานร่างเป็นร่างเดียวกันถ้ารวมจิตวิญญาณเดียวกันแล้วจะเกิดพลังที่จะรักษาแม่ของเจ้าได้ ท่านไม่หลอกข้าแน่นะไม่หลอกข้าใช่ไหม มันก็ยังถามย้ำๆเพื่อความแน่ใจเพราะหลังจากรับปากแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ข้าบอกเจ้าแล้วบุญจันทร์ว่าข้าไม่หลอกเจ้าเจ้าหลับตาแล้วทำจิตให้ว่างอย่าได้คิดมากหรือห้ามคิดอะไรเด็ดขาด หายใจเข้าหายใจออกเฉยๆเมื่อบุญจันทร์ทำอย่างที่พ่อเฒ่าบุญยืนบอกจิตของทั้งสองก็ประสานกัน ทั้งคู่สามารถคุยกันได้ด้วยการผ่านนึกคิด ไปเถอะเข้าไปหาแม่เจ้าไม่ต้องใช้สมุนไพรใดๆหรอก ร่างของเด็กชายบุญจันทร์เดินเข้าไปหามารดาก่อนที่จะนั่งลงข้างๆเสียงบริกรรมคาถางึมงำก่อนที่จะเป่าพวดลงไปยังร่างของนางบัวผันที่นอนทอดยาวหายใจรวยริน ผ่านร่างนั้นก็ค่อยๆมีสีเลือดฝาดขึ้นมาความรู้สึกของนางเริ่มจะดีขึ้นและดีขึ้นมากๆจึงได้เอ่ยถามบุตรชายออกไป บุญจันทร์เจ้าทำอะไรเจ้าใช่บุญจันทร์ลูกข้าจริงๆใช่ไหม เจ้ามีวิชาอาคมได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้าจงฟังข้านางบัวผัน ข้าคือส่วนหนึ่งของเจ้าบุญจันทร์ชื่ออาจารย์บุญยืน ข้ากับมันจะต้องอยู่กันเพื่อที่ข้าจะถ่ายทอดวิชาให้มันให้ได้ใช้ในอนาคตเอ็งไม่ต้องห่วงหรอกมันเป็นคนดีข้าจะปกป้องคุ้มครองมันเอง ท่านเป็นอะไรกันท่านเป็นภูตผีปีศาจหรือว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเป็นเทวดา ข้าก็บอกเอ็งแล้วไงว่าข้าเป็นอาจารย์บุญยืน ศิษย์ชั่วของข้ามันทำร้ายข้าเพื่อที่จะเอาวิชาข้าก็เลยถอดดวงวิญญาณออกมาจากกายเพื่อหลบหนีมันในตอนนั้นกายข้าไม่สบายนักข้าไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของมันไหม ตอนนี้ข้ามีแต่ดวงจิต เพราะฉะนั้นข้าจะต้องมอบวิชาอันล้ำค่าสืบทอดให้คนดีมีศีลมีธรรมเพื่อที่จะคอยช่วยเหลือคนและจัดการไอ้ศิษย์ชั่วนั้น ในอนาคตเมื่อข้าถ่ายทอดวิชาให้บุญจันทร์เสร็จแล้วข้าก็ต้องไปตามแรงบุญแรงกรรมของข้าที่ได้กระทำมาเองจงวางใจเถิด ทางด้านของไอ้ยิ่งตอนนี้มันเริ่มก่อตั้งชุมโจรออกปล้นสะดมฆ่าข่มขืนคนไปทั่วชื่อเสียงของมันเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปภายในไม่ถึงเดือน จนกระทั่งวันหนึ่งมันเผลอกลืนเลือดของคนที่มันปล้นทำให้มันติดใจในรสชาติมันจึงกัดกินอย่างตะกุกตะกามเมื่อลูกน้องมันเห็นดังนั้นต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอดเพราะขืนอยู่ต่อไปไอ้ยิ่งจะต้องกินพวกมันแน่ หลังจากที่มันกัดแทะกินซากศพจนพอใจมันก็ได้คาถาเพื่อที่จะคืนร่างเป็นคน แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงมันก็คืนร่างไม่ได้หันไปมองหาลูกน้องว่าจะให้ลูกน้องมันพรมน้ำมนต์ให้แต่ทว่าไอ้พวกนั้นก็หนีหายไปจนหมด มันจึงตะโกนร้องเรียกให้หาลูกน้อง แต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นกลับเป็นเสียงร้องของเสือ ชาวบ้านต่างก็ตกอกตกใจเมื่อมีเสือเข้ามาในหมู่บ้าน กำนันเสาตีเกาะเคาะไม้เรียกชาวบ้านให้ออกมาช่วยกัน ใครมีปืนผาหน้าไม้ให้มาช่วยกันสกัดยิงเสือเร็วพวกเราเสือเข้าบ้านโว้ยใครมีปืนผาหน้าไม้รีบออกมา ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านต่างก็ช่วยเอาอาวุธประจำกายวิ่งออกไปยังต้นเสียง เมื่อไปถึงก็สาดกระสุนใส่มันแต่ว่าไม่มีกระสุนนัดไหนเลยที่จะเข้าสู่ผิวหนังมันได้ สมิงไอ้ยิ่งกระโจนเข้าใส่พวกชาวบ้าน ทั้งข่วนทั้งกัดบ้างก็ถูกตบด้วยกรงเล็บต่างก็วิ่งหนีตายขึ้นต้นไม้ บ้างไม่ทันก็ถูกมันฆ่าตายอย่างอเนจอนาถ ด้านกำนันเสาพอจะมีวิชาอาคมอยู่บ้างเพราะสมัยก่อนแกก็เป็นพราน เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ก็รู้ได้ทันทีว่าเสือตัวนี้ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่และมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้เสือยิ่งที่กำลังสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนอยู่ในขณะนี้ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่ามันจะมาเหยียบจมูกกูเร็วขนาดนี้ กำนันเสาบริกรรมคาถาแล้วก็เป่าพวดไปที่ปืนลูกซองแฝดของแกก่อนที่จะประทับผ่านท้ายเข้ากับซอกไหล่เล็งไปยังเจ้าเสือใหญ่ที่มันยืนแยกเขี้ยวคำรามอยู่ก่อนที่จะลั่นกระสุนออกไป ทีนี้ได้ผลกระสุนทั้งสองนัดที่ปล่อยออกไปติดๆเจาะเข้าที่ช่องท้องของเสือใหญ่เรียกเลือดของมันออกมาได้ เลือดสีแดงสาดกระเซ็นออกมาจากช่องท้องเพราะเป็นจังหวะที่มันกำลังกระโจนตัวเข้ามา กำนันเสาฉากหลบออกทางด้านข้างแต่ก็ไม่พ้นกรงเล็บของมันที่ตะปบเข้าที่หัวไหล่จนเป็นแผลฉกรรจ์ เมื่อเห็นว่ากำนันเสาไม่ได้ธรรมดามีวิชาอาคมจนสามารถทำให้มันมีบาดแผลได้ มันจึงวิ่งเตลิดหนีหายไปกับความมืด เมื่อเจ้าเสือร้ายเผ่นหนีหายไปแล้วแกจึงได้ทรุดตัวลงนั่งยกมือกุมหัวไหล่ที่โชกชุ่มไปด้วยเลือด พวกชาวบ้านที่เห็นว่าเสือไปแล้วต่างก็วิ่งลงมาประคองกำนันไปส่งที่บ้านของแก ไอ้เสือนั่นมันไม่ใช่เสือธรรมดามันเป็นเสือสมิงเสือสมิงไอ้ยิ่ง เสือสมิงไอ้ยิ่งที่ออกปล้นจี้ชาวบ้านน่ะเหรอกำนัน ถูกแล้ว เราจะจัดการกับมันยังไง กระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้หรอกนอกจากกระสุนอาคมเท่านั้น พวกเอ็งเอาปืนและกระสุนมาให้ข้าข้าจะปลุกเสกให้ แต่เดี๋ยวเอ็งไปตามผู้เฒ่าลมให้มาดูแผลให้ข้าก่อนข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว ลูกน้องของแกสองคนรีบวิ่งไปบ้านพ่อเฒ่าลม พ่อเฒ่าพ่อเฒ่ากำนันถูกเสือกัดพ่อเฒ่าช่วยไปดูให้ที พ่อเฒ่าลมรีบมาดูแผลให้ทันที แผลลึกทีเดียวนะกำนัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจะพอกสมุนไพรสมานแผลให้ แกเอาห่อสมุนไพรออกมาจากย่ามโรยไปที่แผลกำนันเสาแกกระตุกเก่ง จนกัดฟันกอดๆด้วยความเจ็บปวด พ่อเฒ่าลมบริกรรมคาถาเป่าพวดลงไป 3-4 ครั้งก่อนที่จะเอาผ้ามาพันทับไว้อีกชั้นหนึ่ง กำนันไม่ต้องห่วงไม่เกิน10 นาทีนี้ความเจ็บปวดจะทุเลาลง จนหายเป็นปลิดทิ้งแผลก็จะสมานได้อย่างเร็ว พรุ่งนี้เช้าข้าจะมาเปลี่ยนยาให้อีกครั้งคิดว่าคงจะหาย ขอบใจมากพ่อเฒ่าเอ็งสองคนไปส่งพ่อเฒ่าให้ถึงเรือนอย่าให้พ่อเฒ่าได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอะไรไปล่ะ จ้าจ้าพ่อกำนัน ว่าแล้วไอ้ขุนกับไอ้สีก็พาพ่อเฒ่ากลับไปส่งที่บ้าน ข่าวไอ้เสือยิ่งบุกโจมตีหมู่บ้านโป่งไขแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วจนมาถึงหูของบุญจันทร์และอาจารย์บุญยืน เห็นไหมล่ะอย่างที่ข้าคาดการไม่ผิดมึงมันชั่วช้านักไอ้ยิ่งเราจะต้องไปจัดการมัน ข้าจะทำได้หรืออาจารย์ ได้สิวะทำไมจะไม่ได้มันคือลูกศิษย์ของข้าข้ารู้ว่าจะต้องทำยังไงกับมันแต่ต้องใช้ร่างเองเท่านั้น เรารีบไปกันเถอะ แต่ว่าข้ายังเด็กนักจะไปประจันหน้ากับมันหรือว่าไปเปิดตัวกับคนอื่นๆมีหวังข้าจะต้องถูกพวกชาวบ้านไล่ตะเพิดแน่ ข้าไม่มีวันที่จะพาเองไปให้ชาวบ้านได้หัวเราะแน่นอนเราจะไม่เปิดเผยตัวแต่เราจะซุ่มดูมันข้าคิดว่าช่วงนี้มันยังคงไม่กลับไปที่หมู่บ้านโป่งไข่อีกแน่ ข่าวว่ามันก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน กำนันเสาอดีตแกเป็นพรานฝีมือดีคนหนึ่งทีเดียวละเรื่องคาถาอาคมนั้นไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นระหว่างที่มันได้รับบาดเจ็บข้าจะต้องออกตามหามันให้จงได้ ไม่แน่นะอาจารย์บางทีมันอาจจะกลับไปชุมโจรของมันก็เป็นได้เรารีบไปดูกันดีกว่า แม่แม่ไม่ต้องห่วงนะข้ากับอาจารย์จะไปปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่เพื่อช่วยคน แต่ว่าเองยังเด็กนะบุญจันทร์ ไม่ต้องห่วงบัวผันข้าจะปกป้องดูแลเจ้าบุญจันทร์อย่างดีขอให้เองวางใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าก็ฝากด้วยนะอาจารย์ บุญจันทร์พยักหน้าแต่เสียงที่เปล่งออกมากลับเป็นของอาจารย์บุญยืน เสือสมิงไอ้ยิ่งมันก็วิ่งกระเซาะกระเซิงกลับมายังชุมโจรของมัน พยายามจะคืนร่างไปเป็นคนแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะเผลอกินคนเข้าไปแล้ว หวังพึ่งลูกน้องที่จะให้พรมน้ำมนต์ของอาจารย์ให้พวกมันก็หนีหายไปไหนหมด เมื่อมันตะโกนร้องเรียกหวังว่าจะให้ลูกน้องออกมาช่วย แต่ทว่าพวกมันไม่ได้กลับมาชุมโจรแห่งนี้ต่างหนีไปคนละทิศคนละทาง เสือใหญ่จำต้องนอนพักเพราะเสียเลือดไปมากก่อนที่จะบริกรรมคาถาเพื่อที่จะถอนกระสุนอาคมทั้งสองนัดนั้นออก เพียงไม่นานกระสุนก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากหน้าท้องล่วงลงสู่พื้นแต่อาการบาดเจ็บภายในนั้นทำให้มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ว่องไวเช่นเดิม มันเริ่มบริกรรมคาถาห้ามเลือดแล้วก็ไปซุกซ่อนตัวอยู่เพื่อให้กำลังกลับคืนมาบ้าง มันไม่รู้ว่าชาวบ้านอาจจะตามมันมาที่นี่ก็ได้ ยังไงเสียมันก็ต้องหลบไปรักษาตัวก่อน อาจารย์บุญยืนกับบุญจันทร์เดินทางมายังท้ายหมู่บ้านเพื่อที่จะสะกดรอยสมิงไอ้ยิ่งไป เป็นจังหวะเดียวกันที่กำนันเสากับพวกชาวบ้านออกเดินทางมาถึงพอดีจึงได้จะเอเข้ากับพานบุญยืนในร่างของบุญจันทร์ หยุดเอ็งเป็นใครวะเป็นเด็กเป็นเล็กถือปืนเดินถ่อมๆอยู่ในป่าคนเดียว หรือว่าเอ็งจะเป็นสมิงไอ้ยิ่งแปลงกายมา เมื่อสุดวิสัยอาจารย์บุญยืนจึงได้เอ่ยทักทายกำนันเสา กำนันไอ้บุญจันทร์นี้มันเป็นลูกนางบัวผัน ที่อาศัยอยู่ทางชายป่าด้านโน้นมันไม่ใช่เสือใช่สางที่ไหนหรอกแต่ข้าอาจารย์บุญยืนเป็นอาจารย์ของไอ้เสือยิงข้าถูกมันฆ่าทิ้งจนต้องอาศัยร่างของเจ้าบุญจันทร์ที่เป็นร่างบริสุทธิ์และมีจิตใจดีเพื่อที่จะได้ตามล่าตามแก้แค้นไอ้สมิงยิง แล้วข้าจะเชื่อได้ยังไงว่าที่เอ็งพูดเป็นเรื่องจริง ก็ฟังเสียงข้าสิร่างกายเป็นเด็กแต่เสียงข้าแก่ขนาดนี้ บ้าไอ้เรื่องเสียงใครก็ทำได้นี่หวะ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเอ็งจะให้ข้าพิสูจน์ยังไงก็ว่ามา เอ็งเป็นอาจารย์ของไอ้ยิงแล้วทำไมเอ็งถึงถูกฆ่าตาย เพราะว่าวันนั้นข้าเกิดไม่สบายมันจึงถือโอกาสนั้นสังหารข้าเพื่อที่จะชิงคัมภีร์สมิงเขี้ยวแก้ว ข้ารู้ว่ามันเป็นคนยังไงจึงไม่ได้สอนวิชานี้ให้มันกลัวมันจะเอาไปก่อกรรมทำชั่ว สอนวิชาสมิงมันก็ยังเอาวิชามาหากินในทางที่ผิดแล้ว ถ้ามันเป็นสมิงเขี้ยวแก้วเมื่อไรแล้วล่ะก็ จะไม่มีใครที่จะเอาชนะมันได้ ถ้าอย่างนั้นเองก็ต้องกลายร่างเป็นสมิงเขี้ยวแก้วได้สิวะ นั่นมันของแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเองสามารถกลายร่างเป็นสมิงเขี้ยวแก้วให้ข้าเห็นได้ พวกข้าก็จะให้เองเดินทางด้วย แต่ถ้าเองทำไม่ได้ก็กลับไปซะข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นของเอง ได้ เมื่อรับปากเสร็จร่างของบุญจันทร์ก็ก้มลงคลานสี่ขาร่างกายสั่นสะท้านก่อนที่ขนสีเหลืองคาดดำจะโผล่ขึ้นมาตามผิวกาย เงยหน้าขึ้นร้องคำรามจนกลุ่มคนที่มากับกำนันเสาต้องวิ่งไปหลบอยู่ด้านหลังของกำนัน กำนันเสาเองก็เล็งปากกระบอกปืนไปทางเจ้าเสือใหญ่ มันสะบัดหน้าไปมาก่อนที่จะหยุดร้องเขี้ยวของมันเป็นสีขาวราวกระจกใสวาววับ แหลมยาวออกมานอกป่าดูแล้วราวกับว่าเป็นเสือเขี้ยวดาบ เสือเขี้ยวแก้วเสือเขี้ยวดาบจริงๆด้วย ทีนี้เองเชื่อหรือยังล่ะไอ้กำนันเสา ข้าเชื่อแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะเดินทางไปกับพวกเองได้หรือยัง ได้แน่นอนแต่เองต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่กินพวกข้า ข้าไม่ใช่เสือกินคนทำไมข้าจะต้องสัญญาด้วยแล้วอีกอย่างเมื่อเสร็จการนี้ข้าก็จะไป จะเหลือเพียงเจ้าบุญจันทร์ที่สืบทอดศัพท์วิชาของข้าเท่านั้น และข้าขอรับรองว่าศิษย์ของข้าคนนี้มันจะไม่มีวันทำชั่วเหมือนกับไอ้ยิ่งแน่นอน ได้ถ้าอย่างนั้นเราไปกันแต่ว่าช่วยคืนร่างเป็นคนก่อนได้ไหม อาจารย์บุญยืนไม่ตอบแต่ก็คืนร่างกลับมาเป็นเจ้าบุญจันทร์ตามเดิมก่อนที่จะก้มๆเงยๆมองตามรอยเลือดนั้นไป จะยืนหาพระแสงอะไรล่ะรีบตามมาสิ ทุกคนเดินตามไปอย่างกล้าๆกลัวๆเพราะไม่รู้ว่าร่างของบุญจันทร์จะกลับกลายเป็นเสืออีกตอนไหน จวบจนกระทั่งมาถึงที่ชุมโจรของมันก็พบเข้ากับรอยเลือดกองโตและกระสุนอีก2 ลูกที่เป็นกระสุนของกำนันเสา นี่ไงมันถอนกระสุนอาคมของเองออกแล้วกำนันเสา ตอนนี้มันคงจะหลบไปรักษาตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ว่าแล้วบุญจันทร์ก็เอามือวางลงที่เลือดของมันแล้วก็หลับตาเพียงครู่เดียวร่างของเขาก็สั่นสะท้านกลายเป็นเสือเขี้ยวแก้วอีกครั้ง ทุกคนถอยกูดไปด้วยความตกใจ เพียงชั่วอึดใจเสือเขี้ยวแก้วไม่ได้อยู่ตรงนั้นให้พวกมันตกใจอีก มันกระโจนเพ่นแผวออกไปอย่างรวดเร็วไปทางป่าด้านหลังจนป่าแหวกลู่ไปเป็นทาง ทุกคนก็จดจดจ้องจ้องคิดจะตามไปถ้าตามไปแบบกระชั้นก็กลัวว่าจะโดนลูกหลงแต่แล้วเสียงดังกังวานก็ก้องสะท้อนกลับมา ไม่ต้องตามมา ในที่สุดกูก็ตามจัดการมึงจนได้นะไอ้ศิษย์ชั่ว ว่าแล้วเสือเขี้ยวแก้วก็กระโจนเข้าใส่สมิงไอ้ยิ่ง มันกระโดดหลบได้อย่างว่องไวเพราะตอนนี้แผลของมันหายแล้วแต่ด้วยชั้นเชิงและความปราดเปรียวของสมิงเขี้ยวแก้วแค่มันอ้าปากร้องศัตรูที่เห็นเขี้ยวขาววาววับนั้นก็ตาผ้ามัวไปด้วยตบะของมัน สมิงเขี้ยวแก้วฝังคมเขี้ยวลงไปยังลำคอของมันได้อย่างง่ายดายสมิงไอ้ยิ่งพยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตรอดมันใช้กรงเล็บข่วนไปยังชายโครงของเสือเขี้ยวแก้วแต่ว่าไม่เป็นผล เล็บที่ข่วนลงไปราวกับข่วนหินผาก่อนที่มันจะสิ้นฤทธิ์ก็เปล่งเสียงออกมาเป็นภาษามนุษย์ อาจารย์อย่าทำข้าเลยข้าขอโทษข้าผิดไปแล้วไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดอาจารย์อย่า มันสายไปเสียแล้วไอ้ยิ่ง คนอย่างมึงมันชั่วโดยสันดานมึงจำได้ไหมว่าเหยื่อของมึงขอร้องอ่อนวอนมึงเท่าใดมึงเคยปราณีพวกเขาไหม ความตายเท่านั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนให้มึงกลับไปเป็นคนดีได้หรอก สิ้นเสียงของอาจารย์บุญยืน เสือเขี้ยวแก้วก็กระชากหลอดลมของมันจนขาดร่างของเสือใหญ่สิ้นฤทธิ์นอนเลือดไหลโสมกายก่อนที่จะค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ที่อกของมันมีรอยสักหัวเสืออาจารย์บุญยืนกลับคืนร่างเป็นบุญจันทร์แล้วนั่งยองๆลงข้างศพของไอ้สมิงไอ้ยิ่ง วางทาบมือลงไปบนหน้าอกของมันอักขระที่อยู่ตามตัวแขนและแผ่นหลังของมัน รวมถึงรอยสักเสือที่อยู่ตรงหน้าอก ค่อยๆเคลื่อนไหลเข้าไปอยู่ในมือของบุญจันทร์จนหมดสิ้น เหลือแต่เพียงซากศพที่แห้งกรอบไว้ตรงนั้น เอาละข้าจัดการมันให้พวกเองแล้ว ส่วนที่เหลือพวกเองจะจัดการยังไงก็แล้วแต่ ว่าแล้วอาจารย์บุญยืนก็หันไปกล่าวกับบุญจันทร์ บุญจันทร์เอ๋ยภาระหน้าที่ของอาจารย์เสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเองจะต้องดำรงชีวิตให้อยู่ในครรลองของธรรม แล้วคอยช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะ อาจารย์หมดเวลาแล้วละ ว่าแล้วแสงสีทองนวลตาก็ออกจากร่างของบุญจันทร์ลอยหายไปในอากาศ บุญจันทร์จึงได้เดินทางกลับมาหามารดาที่รอเขาอยู่ที่บ้าน ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของบุญจันทร์สมิงเขี้ยวแก้ว ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ วิดีโอนี้ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง โดยนักประพันธ์ร.รัติกาล ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องหนุ่มพเนจร Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ